ในตอนเริ่มต้น มี นินจา ทุกอย่างเริ่มต้นจากไอเดียเล็กๆ และกลายเป็นตำนานตราบใดที่ยังมีอยู่ สิ่งคุ้มค่าแก่การต่อสู้เพื่อมันนินจาเป็นที่ต้องการอยู่เสมอสิ่งที่เริ่มต้นจากชุดเลโก้กลายเป็นเลโก้หรือตัวต่างๆนินจาโกสร้างขึ้นที่ที่รักก้อนอิฐจักรวาลแห่งการผจญภัยมิตรภาพและครอบครัวและกลุ่มเด็กธรรมดา กลุ่มหนึ่งกลายเป็นนินจาแต่ละคนแปลงร่างเป็นนินจาของตนเอง ฉันจะฝึกฝนพวกเขาให้เป็นปรมาจารย์สปินจิตสึ มาเริ่มกันเลย ในขณะที่เหล่าฮีโร่เราเติบโตขึ้นด้วยกัน
ไม่มีซ่าสำหรับคุณ
ท่านลอร์ดกำลังกลับมาแล้วศิษย์ได้กลายเป็นอาจารย์แล้ว Go Ninja Go กับแฟนๆทั่วโลกร่วมรวมเป็นหนึ่งเดียวเขาร่วมกับเรานินจาเพื่อสู่การสร้างสรรค์มันคือรู้สึกพิเศษมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนี้ทุกคนร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวกันความรักที่มีต่อนินจาโก ให้ต่อแรงบันดาลใจให้กับเราอย่ายอมแพ้เด็ดขาดนินจาไม่เคยยอมแพ้ และใช้เวลาให้คุ้มค่ามากที่สุด อย่าพลาดประกันพรุ่งสิ่งที่ทำวันนี้ได้ ทุกบทเรียนทำให้เราสนิทสนมกันมากขึ้นนินจาโกกลายเป็นชุมชนสิ่งเหล่านี้ทำให้ฉันได้ใกล้ชิดกับผู้คนมากขึ้นนั่นคือครอบครัว สิ่งหนึ่งที่ฉันรู้เกี่ยวกับครอบครัวคือมันก็เหมือนกับการเป็นนินจาแหละตีโอกาสเติบโตเสมอ และด้วยเหตุนี้จักรวาลนินจาโกยังคงเติบโตต่อไปเรื่อยๆ นินจาโก แต่ก็ยังมีปุ่มให้กดอยู่เสมอเราแค่ในเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นในปีนี้เราจะจัดปเป็นนินจามากขึ้นเพิ่มมังกรมากขึ้นและเรื่องราวที่คุ้มค่าขึ้นกว่าเดิม ฉันรู้ว่าคุณจะไม่อยู่ในสถานที่ได้อย่างไรตื่นเต้นไปกับนินจาโกจะก้าวไปในทางไหนไป คุณจะฟังพายของฉันไหม เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับนินจาโกในแบบที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนปีนี้ไปแบบนินจาเลยเข้าสู่โลกนินจา นินจาโกครบห้าปี โอเคนะมาน่าทึ่งมากเลยไม่ต้องใส่เลย